สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันเช่นเคยกับโครงการราชาโฮมบ้านสวยใกล้ศูนย์ราชการพะเยาค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้มีเทคนิคดีๆสำหรับทุกท่านที่อยากกู้ให้ผ่านฉลุย เรามีคำแนะนำมาฝากทุกท่านเช่นเคยค่ะสำหรับข้อแรกเลยก็คือเราต้องประเมินความสามารถในการกู้ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรายได้ของเราว่าอยู่ในเรทประมาณเท่าไหร่ แล้วมีรายจ่ายประมาณเท่าไหร่ และที่สำคัญมีความสามารถในการผ่อนส่งหรือว่าความสามารถในการกู้เท่าไหร่ ทั้งหมดคือประเมินโดยรวมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกู้ร่วมหรือว่ากู้เดี่ยวเราก็ต้องเช็คความสามารถหรือว่าประเมินความสามารถในการกู้ของเรานั่นเองค่ะ